สะอาดค่ะเจ้าพี่เจ้าพี่ต้องอยู่กับแตงอ่อน แตงอ่อนมาเลือกไปแล้วแต่นะเจ้าพี่
แตงอ่อน ถ้าชาติหน้าฉันใดมีจริง เจ้าพี่ขอยกมือ10 นิ้ววิงวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอเราเกิดมาเป็นพี่เป็นน้องกันทุกชาติไป แต่อย่ามีเวรมีกรรมมันชักตั้งนี้เลย ชาตินี้เขาตั้งเวรตั้งกรรมไว้นะ เวรกรรมมันถึงคอยซ้ำคอยเติมแบบนี้
เจ้าพี่ เจ้าพี่ต้องอยู่กับแตงอ่อนก่อนเจ้าพี่ต้องห้ามเป็นอะไรอย่าง
เมื่อได้ฟัง คำน้องรัก มาบอกเรา เอย แสนจะเศร้า เอยจะทำอย่างไร
เจ้าพี่ทำใจดีๆก่อนเจ้าพี่
พี่คงตายแน่
พี่ต้องอยู่กับแตงอ่อนก่อนเจ้าพี่
พี่ขอโทษ ที่พี่มาสามารถปกป้องดูแลน้องได้ ขอให้น้องแข็งแรง ขอให้น้องอดทน คอยดูแลตัวเองให้ดีๆ
เจ้าพี่ถ้าเรามีเจ้าพี่แตงอ่อนก็อยู่มาได้เจ้าพี่
ดูต่อไปมาไหม แต่ก่อน แต่ว่าน้องมันจะไปที่ไหน ตามพี่มา โอ้ น้อง จ้า น้องอยู่ไหนกัน พี่ต้องจากแล้ว โอ้ ดวงแก้ว ของพี่ ยา คงจากกันแล้ว
เจ้าพี่ เจ้าพี่ตื่นมาแล้วแต่อ่อนเลยเจ้าพี่
นี่นะครับท่านผู้ชม
สารวันกุมพี ฮักน้องประดับดังหนึ่งดวงแก้วตาดวงใจ ยอมสละชีพยอมสละกาย ออกจากยังใต้น้ำใต้บาดาลขึ้นสู่ยังบน โลกมนุษย์เมื่อเก็ดเหตุแห้งเก็ดของสารวันกุมพีได้แห้งได้หาย ครับ
จะมีแล้วเราจะอยู่กับใคร เวรกรรม ปางไหน มา ตามทัน เอยฉันจึงเศร้าใจ เออ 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 เออคงเป็นกรรมแต่ปางก่อนถึงได้จำมาย้อนสะท้อนอุรา เออ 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 น้ำตานอง จะมีตื่นเต้ากันนอนนะจ๊ะจะมี สวัสดีไหวแล้วจะแต่นะจ๊ะจะมี จะมีสารวัน ช่างแพ้ต้องมากันแค่ของแต่งอ่อนขนาดนี้ แต่งอ่อนไม่เคยทำร้ายใครเลย จะมี โอ้ว่าพี่จ้า เอ่ยช่วยน้องทีเอ่ยน้องคงต้องตายเอ่ ยวายชีวิต พร้อมนพลิขิตชีวิตให้เรา เออ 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 ช่างมีกรรมจะมีรอแตงอ่อนก่อนแตงอ่อนจะไปอยู่กับเจ้าปีโอ๊ย
ครับ หลังจากที่สองพี่น้องจะถึงแก่ความตาย เรื่องนี้ก็จึงตกต้องมาถึงท่านพระอินทร์ ครับ ท่านผู้ชม จระเข้เขลาเมื่อขาดน้ำก็ต้อง ถูกความเจ็บปวดรวดร้าว มาแหมแล้วแม่ อ๋อ อ๋อ แต่ตุกอกตุกใจเนาะก็ดึงว่า เดี๋ยวลองฮอตว่าก่อน ลา ลา กระด้างจุกดู อ๋อ อีพ่ออีแม่เฮ้ย สัตว์เดรัจฉานอยู่ยังน้ำเป็นจระเข้ อยู่กับน้ำออกจากน้ำเปียกแห้ง ก็ต้องมีความเจ็บปวดความฮักน้องได้เอาน้องนะขี่หลังเดินนำสป่า น้ำเกาะน้ำเขียวเป็นแผล เจ็บปวดรวดร้าวชีวิตของเจ้าชลวันกุมพีเมื่อฮักน้องแตงอ่อน หวังว่าจะช่วยน้องฮักน้องเหมือนดังแก้วตาดวงใจ เปิ้นว่าขาดพ่อมันเต่าหางแตนขาดแม่มันแตนหางห้อยชีวิตน้อยๆของสองคนพี่น้อง บ่มีอย่างที่จะเพิ่งพระอาศัย สองพี่น้องจะนำเจ้าชาละวันกุมพีจะนำแตงอ่อนน้องลงเมืองบาดาลมาได้เพราะมีกลิ่นของมนุษย์ติดตัวกลัวความอันตรายให้น้องก็จึงได้พาน้องออกไปทางหน้า ความฮักน้อง เจ้าชาละวันกุมพีมีความเจ็บปวดถึงแก่ความตาย น้องเสียใจอ้ายเด็กอกแตกแตกทั้งคู่เรื่องนี้หอมถึงเขาองค์อินตรา เอาละเขาน่ะมันมีบุญแต่กรรมมาบัง ชีวิตของเขายังมาสิ้นสุดเตี้ยตายยังมาได้เตี้ยเขาจุบชีวิตเขาขึ้นมาก่อนหลังจากจุบชีวิตขึ้นมาแล้ว เขาจะได้สั่งสอนเขา รีบจัดการ ชุบชีวิตสองคน ชุบชีวิตสองคนให้พ้นขีดอันตราย ให้พ้นแก่ความตาย ในคราวนี้ โอ้ย เดี๋ยวขอจุดฟื้น หลังจากฟื้นขึ้นมาแล้วความเจ็บปวดความเมื่อยล้าของเขาหายมันปิดเลย
พอรู้สึกตัว ขึ้นมา เป็น อย่างไร แตงอ่อน
เจ้าปี้
นี่มันคือที่ไหนกัน นี่มันสวรรค์หรือว่านรก ให้แปลกใจ ตัวของเรา เป็นหนักหนา ไม่รู้ว่า นี่คือที่ไหนกัน ให้แปลกใจนัก
เอาตายเลยไม่ก่อนเจ้าปี้
พี่จำได้ว่าพี่นะสิ้นลมตรงนี้ มากองพื้นขึ้นมาแล้วที่นี่มันคือที่เก่านี่มันโลกมนุษย์ หรือว่าเป็นสวงสวรรค์หรือว่าเป็นนรกกันแน่แตงอ่อนลูกเป็นอะไร เอ้าแล้วเกศที่พี่นั้นหายไปไหนหมด
เกียร์เจ้าปี้หายไปหมดแล้วเจ้าปี้มันหายไปที่ไหน
แตงอ่อน หรือว่าเราสองคนสิ้นลมไปแล้ว นี่มันเป็นสวรรค์หรือว่านรกพอละเนื้อตัวของเราเนี่ยถึงเป็นแบบนี้ คำว่าเราเนี่ยได้มาสู่อย่างภพภูมิเหมือนภพภูมินึง
เพราะว่าเขาน่าจะมาสู้อย่างพวกมึงนี่ละเจ้า
นะฮะแตงอ่อน
สวรรค์หรือนรกเจ้าก็หูทั้งสองคนเลยลูก
พี่ ฮะ นี่นะครับ ท่านเป็นใครกัน ท่านเป็นเทวดาหรือว่ายมทูต
ก็ต้องอกตกใจนะ พ่อนะ เป็นองค์อินทราอยู่สูงสวรรค์พ่อทรงหูหันหมดทุกอย่าง
อินตา แม่ป้อองค์อินตา ป้อองค์อินตาบอกว่าป้อเป็นองค์อินตาอยู่บนสวงสวรรค์นี่แสดงว่าผมเองสองคนพี่น้องตายแล้วได้มาขึ้นสวรรค์เนี่ยก็ครับ
เจ้าน่ะตายแล้วแต่ว่าวิญญาณของเจ้า กำลังออกจากร่างพ่ออยู่สวงสวรรค์พ่อทรงหูในหันแล้วว่าเจ้าเนี่ยมาถึงแก่ความตายมาถึงขีดที่สิ้นสุดของชีวิตต่อเก่าเตื้อ ดังนั้น พ่อจึงได้ลงมาช่วยชีวิตของเจ้าเจ้าชลวันกุมพีใจก็หา
ถูกแล้วครับป้อ
และก็น้องแตงอ่อนแม่นก็ซึ่งเป็นน้องของเจ้าชลวันกุมพี
แต่ละเจ้า
เจ้าเขียของเจ้าเป็นจระเข้เฮราเป็นสัตว์โดยชานอยู่ในใต้น้ำก็หูนะ แม่นก็
องค์อินตา เรื่องราวทุกอย่างเป็นความจริงแต่ณบัดนี้ผมเองจำได้ว่าผมจบชีวิตลงแล้ว เหตุไฉนยายเล่า ป้อต้องมาจุบชีวิตผมสองคนพี่น้องขึ้นมาโดย ในเมื่อผมตายแบบนี้มันก็ดีแล้วผมยอมรับตรงๆแล้วว่าผมเบื่อ ทางโลกมันมีแต่ความวุ่นวาย มีแต่การแข่งแย่งชิงดีถ้าผมตายไปชีวิตผมหรือว่าวิญญาณทั้งสองคนพี่น้องอาจจะมีความสุข ยิ่งกว่านี้ป้อครับ
เจ้
ป้อเอาดวงวิญญาณผมนะไปแต่และทิ้งร่างผมนะไว้ตรงนี้
าชวนกุมพีเฮ้ย เจ้าอย่าไปเบื่อหน่ายชีวิตของเจ้ามันเป็นไปไม่ได้ มันอยู่ที่กฎแห่งกรรมชะตาชีวิตของคนเฮามันมาแน่นอนบางคนอายุน้อยตายบางคนอายุนักตาย10 20 30ตาย7 80ตายแต่เจ้าน่ะยังมาถึงขีดที่ว่ากฎเกณฑ์แห่งความตายยมบาลยมทูตก็จึงมาเอาไปคนเฮาถ้ามามีถึงกฎเกณฑ์จะบ่มีชีวิตบ่มีกฎเกณฑ์และก็ยมบาลยมทูตก็จะมาเอาไปลูก
พระองค์อินตา ผมยอมรับตรงๆเลย ผมเกิดมาชาตินี้มันมีเวรมีกรรม เกิดมาเป็นจระเข้เฮราเป็นสัตว์เดรัจฉาน อันความหูเนี่ยมาเท่าเทียมในพวกมนุษย์ พวกมนุษย์เนี่ยมันมีแต่แข่งแย่งชิงดี สัตว์เดรัจฉานอย่างผมเนี่ยมาเคยมีความแข่งแย่งชิงดี เมื่อครั้งก่อนเคยอยู่ด้วยกันยังมีความสุข แต่ณบัดนี้ เมืองมนุษย์น่ะมาสู่ยังเมืองพื้นบาดาลทำให้มันวุ่นวาย ถ้าต่อไปนี้ผมอะ ชีวิตมาแบบนี้ แล้วผมกับน้องจะใช้ชีวิตแบบไหนกันล่ะ
เจ้าชาละวันเอ้ย ในเมื่อเจ้าน่ะเบื่อหน่ายในด้านชีวิต เจ้าเนี่ยก็อยู่แต่ปกครองเมืองบาดาลของเจ้า เจ้าในถูก โลกมนุษย์เนี่ยข่มเหงรังแก นะเจ้าเบื่อหน่ายชีวิตของเจ้าเอาละแต่เจ้าน่ะจะมอบชีวิตให้ป้อคือป้อชีวิตของเจ้าไปป้อก็ไปบ่ได้เพราะว่าเจ้ายังมาถือเทศถือเกณฑ์กฎเกณฑ์เจ้าเบื่อหน่ายในโลกมนุษย์เอามาเป็นยัง ป้อมีหนทางให้เจ้าเลือกอยู่ หนึ่งทาง
ก็มีหนทางให้เลือกป้อครับ ผมเองนะเป็นจระเข้เฮราผมเองอยู่ในเมืองมนุษย์มันจะได้เหมือนคนอื่นเพื่อนถึงแม้ว่าพ่อจะชุบชีวิตผมมาแล้วถ้าผมอยู่อีกเกตผมก็ต้องแห้งผมก็ต้องตายอยู่ดีผมไม่อยากจะทิ้งน้องไปไหนเพราะน้องน่ะคือทุกสิ่งทุกอย่างของผม
จะ เจ้าเก็ตเจ้าน่ะบ่มีแล้วก็ชุบชีวิตเจ้าขึ้นมาเก็ตเจ้าหายหมดเลยแล้วเจ้ามามีความเจ็บปวดหมดรวดร้าวไม่มีความเจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บปวดหัวใจเจ้านี่แบบความสุขสบายแต่เจ้าน่ะเบื่อหน่ายแต่ป้อมีทางเลือกคือเจ้าจะเลือกเอาก่อน
ที่พ่อบอกนั่นมันคืออะไรอย่างกันถ้าหากมันว่ามันดีผมจะทำได้
เจ้าจงตัดกิเลสตัณหา ราคะโลกภายนอกเจ้าจงไปอยู่โลกภายในคือไปพึ่งร่มกาสาวพัส
นี่หมายความว่า อะไรเจ๊ ครับ ในเมื่อผมเองตอนนี้ ยอมรับตรงๆว่าเบื่อทางโลกถ้าหากแม้ว่าพ่อน่ะมีความอนุเคราะห์เจอผมนะบวช ได้เหมือนกันครับผมขออาศัยร่วมกาสาวพัสผมจะขอบวชโดยมันมีการศึกบวชไปตลอดชีวิตของผมที่มีอยู่
แต่ว่า
และน้องแตงอ่อนล่ะ
ก็จะให้เจ้าน่ะ สองพี่น้อง ตัดแล้วกิเลสตัณหาจากโลกภายนอกเขาอยู่กับโลกภายในคือร่มกาสาวพัดเจ้าเนี่ยพ่อจะให้เจ้าน่ะบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ และก็น้องของเจ้าน่ะคือแม่นางแตงอ่อน พ่อจะให้เจ้าน่ะบวชเป็นแม่ชี บวชชี ซึ่งอยู่ปฏิบัติธรรมอยู่ในร่มกาสาวพัด ตั้งจิตอธิษฐานตั้งจิตภาวนาจากก่อนปังหลังเขาเคยเป็นจระเข้เฮรา นะถึงชาตินี้ได้พ้นขึ้นมาแล้วพ่อชุบชีวิตเจ้าพ่อจะให้เจ้าอยู่ในศาลาคนละหลังพ่อจะเนรมิตศาลาให้พร้อมเครื่องบรรณาการทั้ง พระภิกษุสงฆ์แล้วก็ชี นะพ่อจะเนรมิตคนละอยู่ศาลาคนละหลัง
ครับพ่อวินตา บุญคุณในครั้งนี้ผมเองชารวันกุมพี จะขอจดจำบุญคุณของพ่อไปตลอดชีวิตถ้าหากแม้ว่ามีพ่อชีวิตผมเองสองคนพี่น้อง คงต้องเอาร่างกายที่ไร้วิญญาณมาทิ้งไว้ในกลางดงกลางป่าในครั้งนี้ ถ้าหากแม้ว่าพ่อหันว่า ถ้าหากแม้ว่าจุบชีวิตผมสองคนพี่น้องขึ้นมาแล้ว ผมเองน่ะสามารถสร้างคุณงามความดีภายในโลกมนุษย์นี้ได้ ผมเองกับแตงอ่อนน่าจะทำและแตงอ่อนน่าจะยอมอยู่กับพี่ก่อน
ถ้าปีอยู่ที่ไหน แตงอ่อนก็จะอยู่ที่ฮั่นเจ้าเจ้าปี้
ต่อไปนี้เราจะมาพากจากกัน
พ่อจะสร้างศาลาหลังเหนือที่เจ้าชรวันกุมพี เป็นผู้ทรงศีลปฏิบัติธรรมศาลาหลังใต้คือน้องแตงอ่อนลูกแตงอ่อนเป็นผู้ปฏิบัติธรรมจำศีลภาวนาอยู่คนละศาลาคนละหลังแต่ว่าวันพระวันศีลวันธรรมเนี่ยเจ้าสามารถ ชีแตงอ่อนเนี่ยสามารถเก็บดอกเก็บยังไปถวายหลวงพี่ได้เนอะ เรื่องนี้มันแบบผิดกฎแบบผิดข้อห้ามเอาละพ่อช่วยเจ้าได้เต้อีพ่อช่วยเจ้านักก็มาได้นะเพราะว่าเจ้าไม่มีบุญและมีกรรมอยู่ใจเกณฑ์ใจกรรมบาเสี่ยงเจ้าลูกเอ้ย
โอ้พ่อจ้าผมขอขอบใจ ตอนนี้ไป
อยู่คนละหลังเด้อพ่อจะประกาศเรียบร้อย
จะทำความดี สองคนพี่น้องคงสุขี คงไม่มีภัย น้องแตงอ่อนคือน้องน่ะไปยังอาสมน้องน่ะจะจำศีลภาวนา แล้วพี่เองน่ะก็จะไปอาสมของเจ้าพี่